ผื่นกุหลาบในเด็กคืออะไรคะ นับเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า
โอเค ซึ่งไวรัสชนิดนี้เนี่ยตอนนี้เจอเยอะเลยไข้เขาขึ้นอยู่ประมาณ
ค่ะ
สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เลยไข้ลงเมื่อไหร่ผื่นขึ้นทันทีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องผื่นกุหลาบกันบ้างนะคะ คุณหมอคะ ผื่นกุหลาบเนี่ยค่ะ ผื่นกุหลาบในเด็กคืออะไรคะ นับเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า
โอเค คือจริงๆแล้วเนี่ยผื่นกุหลาบเนี่ยมันชื่อภาษาอังกฤษนะคะว่าโรซิโอลาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นการติดเชื้อเป็นผื่นที่เกิดจากการติดเชื้อของไวรัสชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่งไวรัสชนิดนี้เนี่ยตอนนี้เจอเยอะเลย
อา
ตอนนี้เลยก็คือมีเด็กแอดมิดในเกี่ยวกับเรื่องของโรคนี้เลยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นการติดเชื้อไวรัส
ค่ะ อือฮึ
ในเด็กอายุน้อยกว่าสองปี
น้อยกว่า สอง ปี
ใช่แต่ว่าไวรัสตัวนี้จริงๆอ่ะมันไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายใดๆนะคะแต่ช่วงที่อันตรายที่สุดของไวรัสกลุ่มนี้ก็คือในช่วงสามวันแรกของการติดเชื้อเพราะว่ามันจะทำให้เด็กเนี่ยมีไข้สูง
ค่ะ ค่ะ ประมาณกี่องศา
โอ้โหบางคนสี่สิบค่ะ
ซึ่งเสี่ยงช็อก
ซึ่งเสี่ยงชัก
เสี่ยงชัก อา
ใช่แล้วก็คือในช่วงสามวันแรกก็คือเจ็ดสิบสองชั่วโมงของอาการไข้เนี่ยตอนนี้ที่คุณพ่อคุณแม่พามาคือโอเคเด็กไข้สูงอะ
<chuckles> อา
แล้วมันเป็นเด็กเล็กอะอายุประมาณสัก
ค่ะ
แปดเก้า เดือนแบบนี้ค่ะซึ่งซึ่งพอเด็กไข้สูงเขาก็จะซึมๆกินไม่ค่อยได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอามาโรงพยาบาลซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน้าที่ของหมอก็ต้องตรวจร่างกายเนาะซักประวัติแล้วก็ต้องตรวจเช็คเลือดเพื่อที่จะดูว่าเอาโอเคมันเข้าได้กับกลุ่มไหนเพราะจริงๆไข้ในไข้สูงในเด็กเนี่ยมันมีได้ตั้งหลายอย่างนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีอาการอะไรเลยเด็กมีแค่ไข้อย่างเดียวนะคะเอ่อกินไม่ค่อยได้เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องไข้สูงนะคะแต่เขาก็จะไม่มีน้ำมูกไม่มีไอนะคะบางคนอาจจะมีถ่ายเหลวๆได้พวกนี้เจอได้นะคะแต่ว่า
อาๆ ๆ ๆ ค่ะ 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 อือฮึ
ถ้าเราตรวจอุจจาระมาเนี่ยมันก็เป็นอุจจาระที่ไม่ได้ไม่ใช่การติดเชื้อแบคทีเรียนะคะตรวจปัสสาวะมาก็ปัสสาวะปกติพวกนี้เนี่ยให้คิดถึงว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มนี้ซึ่งเราก็ต้องอธิบายไปว่าถ้าเป็นกลุ่มนี้จริงๆเนี่ยไข้เขาก็จะสูงอยู่ได้ประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงซึ่งถามว่ามันเป๊ะไหมเป๊ะจริงๆเออเจ็ดสิบสองชั่วโมงซึ่งอันตรายมักจะเกิดในช่วงนี้แหละเพราะว่าไข้สูงเด็กชักเด็กชักได้เลยซึ่งหมอก็เคยมีเคสที่เด็กชักจากไข้สูง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อืม
ถ้าเราดูแลเรื่องไข้ได้ไม่ดีไม่ได้มีอันตรายต่อสมองในอนาคตของน้องแต่เรื่องของเรื่องคือมันชักอะเราพ่อแม่เองอะอะโอเคตัวเองก็เป็นแม่เหมือนกันก็รู้สึกว่าโอ้มันทำใจยากอะในการที่จะปล่อยให้ลูกชักแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอะการประคับประคองดูนะคะกินยาลดไข้เช็ดตัวให้ถูกวิธีเนี่ยเด็กผ่านพ้นเจ็ดสิบสองชั่วโมงไปเนี่ยไข้ลงเมื่อไหร่ผื่นขึ้นทันทีค่ะกุหลาบก็จะมาเรียบร้อยเต็มตัวเลยนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผื่นกุหลาบพวกนี้ที่เกิดในเด็กเนี่ยไม่คัน
ค่ะ อือๆ ค่ะ อืม ค่ะ
ยกเว้นว่าเป็นเยอะๆนะคะหรือว่ายกเว้นว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเหมือนมีภูมิแพ้ผิวหนังมาก่อนเนี่ยอาจจะขึ้นเยอะกว่าเด็กปกติแล้วก็ผื่นก็จะหายไปเองโดยไม่เหลือรอยอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่มีผื่นขึ้นประมาณ สามถึงสี่ วันการดูแลรักษาก็แค่ทาบอดี้โลชั่นทั่วไปตามปกติแค่นั้นเองค่ะ
อันนี้อาการเหมือนส่าไข้
ก็คืออาการแบบส่าไข้อันเดียวกันแหละเออ
อันเดียว อ๋ออันเดียวกัน
แต่เราจะเรียกว่าผื่นไข้ออกผื่นกุหลาบ ถ้าลูกเราโตขึ้นเกินสองขวบแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
อืม อ๋อโอเค
Okay.
อืม
งั้นวันนี้เราก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับผื่นกุหลาบที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าสาไข้นะคะดังนั้นสิ่งที่ทางแม่ๆนะคะมีความจำเป็นจะต้องดูแลให้ดีก็คือเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกช่วงที่ลูกไข้ขึ้นสูงนะคะแค่ระวังเรื่องชักไม่ให้หนูน้อยชักพยายามลดไข้ด้วยการเช็ดตัวนะคะหรืออาจจะต้องทานยาลดไข้แต่การทานยาแนะนำให้ปรึกษาหมอนะคะไม่แนะนำให้ซื้อยาทานเองเนาะเพราะว่าอย่างเด็กเนี่ยเขายังอาจจะแบบไม่สามารถพูดได้ว่าเขาเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรที่สำคัญอาจจะต้องใช้ความช่างสังเกตของคุณแม่ในการสังเกตอาการเป็นหลักนะคะ